Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย เครื่องปรับอากาศ Carrier Color Smart Toyota Corolla Cross ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์ ลาซาด้า
กลับมาแล้วผู้ชมครับ Hollywood Game Night Thailand กับความสนุกที่เรามามอบให้ทุกวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ พลาดไม่ได้นะครับ เกมต่อจากนี้ไปนะครับ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยได้มาผ่อนคลายด้วยความเย็นฉ่ำของ Air Carrier รุ่น Color Smart Justin come on ซึ่งนอกจากจะล้ำด้วยรูปทรงดีไซน์ที่ทันสมัยแล้วยังล้ำด้วยฟังก์ชันอีกมาก เช่น การประหยัดไฟแบบสุดๆ รวมถึงหมดกังวลเรื่องของค่าไฟ เพราะสามารถที่จะเช็คค่าไฟได้แบบเรียลไทม์ผ่านแอปพลิเคชัน Carrier in the Air โอ้โห และอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่สุดล้ำคือระบบ Voice Control ซึ่งสามารถสั่งเปิดแอร์ด้วยเสียง แม้อยู่นอกบ้านก็สามารถที่จะสั่งเปิดแอร์ผ่านสมาร์ทโฟนได้เลยนะครับ พอกลับถึงบ้านแล้วก็รับความเย็นสบายทันที ซึ่งสำหรับผู้เข้าแข่งขันในวันนี้ที่ชนะเกมนี้ Carrier จะมอบแอร์ Carrier รุ่น Color Smart ล้ำๆแบบนี้จำนวน1เครื่องกลับบ้านไปด้วยจะเป็นใครจะเป็นใครจัสตินเอาไปเก็บสำหรับผู้ชนะได้เลยนะครับ ถึงเวลาที่พวกเราเนี่ยนะครับจะได้ของขวัญแล้วก็มาเต้นกัน นี่คือซุปตาคว้ากล่อง สิ่งที่อยู่ข้างหน้าของคุณนะครับ เราก็จะมีกล่องของขวัญจากเพื่อนในวงการบันเทิงของเรามาเยอะแยะมากมาย ในนั้นจะมีโจทย์และก็ของที่คุณจะได้ทำที่นี่ สิ่งที่ผมจะทำคือไขว้พวกคุณ คุณแบงค์สลับกับคุณนาย
ครับผม
และก็สกายสลับกับก้าว ตอนนี้สลับฟันปลากันเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมดนตรีมาเต้น ซุปตาทั้ง 8 คนที่อยู่ตรงกล่องนี้ มี 7 คนที่มีเจ้าของแล้ว ถ้ายากวางเต้นก่อนเต้นยังเต้นดนตรียังไม่หยุดวน
เฮ้ยมียังวะ
และคนเดียวที่ต้องเปิดกล่องและทำตามโจทย์ในกล่อง คือคนที่มีกล่องของ ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ที่เหลือรอดเอาวางไว้วางไว้ เปิดกันดีกว่าครับมาถึงหัวหน้าทีมออกก่อนเลยข้างในนั้นมีอะไรบ้าง มีไฟฟัน โจทย์ของคุณคือคุณจะต้องแต่งตัวชุดนี้ชุดนี้แน่นอนครับแก้วน้ำมา แต่งเลย แม่นี่แก้วน้ำม้ามีสบาย เขาได้
โอ้ยถนัดอยู่แล้ว
คือ ไม่เอาสิอย่าอายสิคนเรา โอเคเชิญที่เคาน์เตอร์บาร์ครับ เล่นกันต่อดีกว่าครับดนตรีมา ในซุปตาที่เหลืออยู่7คนนี้ มี6คนที่เคยร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ มี1คนที่ไม่เคยร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ไปเรื่อยๆจนกว่าเพลงจะหมดมา กัปตันเสียใจด้วยคุณต้องไปจบกับคุณเคนธีรเดชนั่นเอง คนเดียว ที่ไม่เคยร้องเพลงประกอบภาพยนตร์คือเอ๊ะจิรากร เอ๊ะไม่เคยร้องเปิดดูเลยครับสกายครับข้างในคุณมีอะไร
เอ๊ะอะไรนะ
ตัวละครอะไรเอ่ย มันคือ วิกของเมดูซ่า
ใส่ได้ไหมหนู เดี๋ยวนะพี่
ด้วยความที่สกายเนี่ยออกตีๆไง
คือหน้าเขาดูดีอ่ะ
ทำให้ไม่นึกถึงเมดูซ่านึกถึงตัวกระปะนึกถึงตัวกระปะ <laughs>
หน้าเขาหล่อไปไง
ไปเคาน์เตอร์บาร์ <laughs> เรียบร้อยผ่านมาแล้วนะครับขอบคุณมากครับคุณสกายครับเล่นกันต่อดนตรีมา ซุปตาที่เหลืออยู่6คนนี้ มี5คน ที่เกิดในจังหวัดกรุงเทพมหานคร มี1คนไม่ได้เกิดกรุงเทพจะเป็นใคร ซุปตาที่ไม่ได้เกิดในกรุงเทพมหานครคือ กล่องที่มีหนูนาหนึ่งที่นา เปิดดูว่าคุณจะได้ตัวละครอะไร
โอ้โห เหมือนทีมงานบล็อกไว้แล้วแล้วรูปร่างเหมือนอยู่แล้วด้วยเหมือนทีมงานบล็อกไว้แล้วแล้วรูปร่างเหมือนอยู่แล้วด้วย
เขาจะได้จากภาพยนตร์ที่ดังมากๆเรื่อง Lord of the Ring
ผมขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
ได้
ผมขอใส่แว่นกอลัมน์แต่ขอใส่วิกอันนั้นด้วย เพื่อความสมจริง
มา
โอ้ไปเมดูซ่า
มาก่อนเลย
กับตาคู่นี้
ได้ไหม แหวนของข้า แหวนของข้า
กอลัมน์แหวนของคุณอยู่เคาน์เตอร์บาร์ไปเลย
โอเค
ไอ้บ้า
เปลี่ยนอย่างเร็ว
เล่นกันต่อดีกว่าครับกับรายการ5ชั่วโมงของเราดนตรีมา ซุปตาที่เหลืออยู่5คนนี้มี4คน ที่เคยเล่นละครเวที
หรืออาจจะเคยตอนเด็ก
และคนเดียวนะครับที่ไม่เคยเล่นละครเวทีคือ The Toy เอาแล้ว คุณแบงค์จะโดนอะไร
โอ้
แน่นอนถ้ามาหนุ่มขนาดนี้ต้องผีเสื้อสมุทร ยัดเข้าไปข้างในนะครับ
โอ้ย นมเบี้ยวด้วยครับ ทานโทษฮะนี่นมหรือเนื้องอกครับ
หัวนมค่อนข้างจะลำเอียงแปลว่าเป็นคนนอนตะแคง นอนพับฝั่งเดียวเพราะฝั่งนี้แทงนี่ไอ้นี่ก็แทงนี่ นะผีเสื้อสมุทรไปเคาน์เตอร์บาร์ขอบคุณมาก อ้าวต่อกันเลยเหลือแค่4คนแล้วดนตรีมา ซุปตาที่เหลืออยู่4คนนี้ มีแค่3คนเท่านั้นที่เคยเรียนต่างประเทศ สุดท้ายทุกคน happy กับกล่องตัวเองไหมครับ
พี่ต่อเคยไป
อันนี้ก็เลี้ยงไง
เขาเถียงกันขนาดนี้บอกเลยแล้วกันคนเดียวที่ไม่เคยไปเรียนต่างประเทศคือ โตศักดิ์สิทธิ์
ไปเลยไปเลย
และแน่นอน
แดร็กคูล่า
ก้อยได้แดร็กคูล่า
อันนี้คืออ๋อเขี้ยว
ฟัน
แดร็กคูล่าแล้วไปเคาน์เตอร์บาร์เลยเชิญ
ดีเล่นหมูด้วย
เหลืออยู่3คนพร้อมดนตรีมา ในซุปตาทั้ง3คนนี้มีแค่2คนเท่านั้นที่เกิดเดือนธันวาคม และซุปตาที่ไม่ได้เกิดเดือนธันวาคมคือ โฟกัสครับ
โอ้ รอดนะโอเค
กัปตันเปิดดูข้างในเป็นตัวอะไรครับ
อะไรอ่ะ
ถ้าทรงนี้ต้องไปอยู่กับกอลัมน์แล้วแหละมันคือ กัปปะเอเชีย
เอเชียด้วยพี่
กัปปะ
ผมว่าพี่ต้องใส่แล้วแหละ เปลี่ยนเลย
เดี๋ยวลองใส่ได้เป็นไง พอป่ะนะครับ
ไม่ได้อยู่ใส่ขึ้นอยู่
ไม่เหมาะนะ
นี่ เอากระด้งไปด้วย ดีมาก ดีมาก
พี่คะพี่ใส่
และนี่คือกระปะมันใส่แล้วน่ารักว่ะเชิญเคาน์เตอร์บาร์ เหลืออยู่2คนคนเดียวจะเป็นแชมป์พร้อมแล้ว ดนตรีมา ซุปตา2คนนี้ มีแค่1คน ที่ เคยเป็น ดีไซเนอร์เสื้อผ้า
ใช่ ใช่ไหมนะ
ไม่เป็นไรก้าววัดดวงวัดดวง
เอาแล้ว เขาเป็นสุภาพบุรุษเขาให้คุณฟ้าได้เลือกก่อนด้วยในสองคนนี้คนเดียวที่ เคยเป็นดีไซเนอร์ อันนี้ไม่เคยเป็นดีไซเนอร์นะโจทย์คือไม่เคยเป็นดีไซเนอร์เลยก็คือ เคนธีรเดช เธอได้ฆ่าตัวตายแล้วคนที่เป็นดีไซเนอร์ในนั้น คือจริงๆแล้วคนนี้ชนะ พี่สาวของคุณเคนเป็นดีไซเนอร์แต่คุณเคนไม่ได้เป็นนะฮะแล้วคุณได้อะไรไปครับคุณฟ้าครับอ๋อตือโป๊ยก่ายนั่นเอง
ใส่เลยใส่เลย
ก็คือครอบข้างบนปุ๊บแล้วมันจะห้อยลงมาเป็นหมู
ใส่เลยใส่เลย
น่ารัก ผ่านการแข่งขันเกมนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับคุณเอกกี้นะครับทีมนี้นำอยู่19-17 คะแนน ตามสัญญานะครับผู้ชนะในเกมนี้เอารางวัลออกมาให้คุณเอกกี้เดี๋ยวนี้ นี่เลยครับคุณเอกกี้คุณจะได้รับนี่กลับบ้านไปเลยนะครับนั่นคือ Air Carrier รุ่น Color Smart จำนวน1เครื่องนะครับ Carrier Color Smart ล้ำให้สุดกับที่สุดแห่งดีไซน์ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมเอาล่ะทีมของคุณฟ้าอย่าเพิ่งถอดใจเพราะเกมหน้าข้อละ5คะแนนเรามาดูกันครับว่าใครจะเข้าสู่รอบแจ็คพอตของเราระหว่างคุณเอกกี้หรือคุณฟ้ากับเกมที่เตรียมไว้ให้แล้วใบหัวต่อท้ายสักครู่เดียวไป
สำหรับเกมนี้นะครับซุปตาขวากล่องบอกได้เลยว่าหัวหน้าทีมอ่ะแพ้ไม่เป็นท่าเลยออกคนแรกเลยครับผมแต่ว่าทีมของเราเนี่ยก็มีพระเอกขี่ม้าขาวของเรานะครับก็คือเก้าจิรายุนะครับมาช่วยให้เราเนี่ยนำนะครับทีมคุณฟ้านะครับได้ไปนะฮะแต่ว่ารอบหน้าเนี่ยเราจะต้องนำโด่งพุ่งขึ้นไปแน่นอนครับ